พวกเกรียนๆแบบนี้ต้องเจอดี ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อและขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดตอนนี้ ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ 8 ปี เครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง ทางช่องของเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลยชื่อเพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ID ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นเพียง 50 บาท ID โหด rank สูง ตัวเยอะ สกินแน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
ฮัลโหลจอจอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับผมนะที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมนะครับผมนะที่สามารถรับสกินได้ฟรีๆนะครับผมนะวันเดียวก็สามารถรับได้แล้วนะครับผมแล้วก็วันนี้จะมาพูดถึงการเปิดตัวนะครับของสกินสี่สาวไอดอลนั่นเองนะครับ Miss ROV ตอนนี้มีฉากเปิดตัวแล้วนะครับแล้วก็มาอัปเดตพวกสกินต่างๆนะครับที่จะอัปเดตเข้ามาในอนาคตนั่นเองนะครับทางนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย
วันนี้ผมขอแนะนำ Richman Shop ร้านเติมเกมออนไลน์เติมคุ้มเติมไวปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม ROV ในราคาถูกปลอดภัยแน่นอนเพียงใช้แค่ Open ID เท่านั้น และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย ผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ ใครที่อยากใช้บริการนะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ
โอเคนะครับผมนะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้คลิปนี้ก็พยายามเต็มที่ที่จะลงก่อนการแข่งขันโปรลีกจะเริ่มขึ้นนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดการแข่งขันโปรลีกเริ่มขึ้นทุกคนน่าจะไปดูการแข่งกันหมดนะครับผมนะก็ใครที่เข้ามาแล้วนะครับผมยังไงฝากกดติดตามฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกไปคลิปนี้นะครับผมไม่รู้จะมีคนดูหรือเปล่าเนาะเพราะว่าแจกรหัสไปแล้วด้วยนะครับผมนะใครที่มาดูอยู่ใครยังมารับชมอยู่ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมของตรงนี้ทุกคนก็คือแบบผมก็เดาผิดกันไปเยอะกันพอสมควรเลยนะครับผมนะก็เพราะว่าไอ้สกินของแอเซนกานะครับผมนะที่ตอนแรกเราคิดกันไว้นะครับผมว่าจะมาใน Warrior Pass นะครับผมนะสรุปแล้วนะครับผมไม่ได้มานั่นเองนะครับผมนะมาเป็นแบบให้สุ่มตัวนี้ก็คือเปิดครบ6ครั้งรับเลยนะครับวันนี้ก็เลยจะมาลองให้ดูนะครับผมว่าการรับสกินของแอเซนกาเนี่ยต้องใช้กี่คูปองนะแต่ผมก็ไปแอบดูมาแล้วแหละก็ประมาณ300ป่ะประมาณนี้ทุกคนก็จะได้แล้วนะครับผมโอเค ไปครับผมเดี๋ยวลองสุ่มไปดูเผื่อโชคดีได้เลียวมะขึ้นมานะครับผมเลียวมะนี้ถ้าเกิดใครอยากสุ่มหมดกระดานก็ 1,500 นิดๆนะครับผมนะ1,600 ก็ได้เลยนะทุกคนโอเคเมื่อกี้ผมมีประมาณ600 กว่านะครับหินเลื่อนขั้นนะครับ ต่อไปนะครับผมว่าน่าจะโอ้โหคัมภีร์ครับผมต่อไปครับผมได้อะไรครับได้อะไรครับ skin หรือเปล่ายังไม่ได้ skin นะครับ99คูปองแล้วครับได้อะไรครับได้อะไรครับ ปาบลูกแก้วนะครับผมโอเคนะครับครั้งต่อไปเนาะผมก็จะได้ skin ของแอเซนกาแล้วนะครับผมนะก็น่าจะได้การันตีแล้วนะครับผมแต่ว่าน่าจะเป็นหินเล่นขั้นนะเรียบร้อยนะครับที่เหลือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะประมาณ300กว่าเกือบ400คูปองนะครับนะก็คือใครที่อยากได้ก็ skin นี้จะเป็นราคาประมาณนี้นะครับก็ขออนุญาตไม่เอาต่อแล้วนะครับผมโอเคยืนยันไปผมเรียบร้อยนะครับเปิดฟรี1ครั้งโอเคก็ได้เป็นเนี่ยอาซิงกานั่นเองนะครับผมนะก็ครบแล้วนะครับผม ของก็จะถูกส่งเข้ามาในนี้นะทุกคนนี่เดี๋ยวเราดูอาซิงกาก่อนแล้วกันนะครับปาบโอเคผมนะ skin ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมนะก็อาจจะทำให้รู้ว่านะครับผมนะ skin ของแอนเน็ตนะครับแล้วก็ skin ของยอนนะครับผมนะก็น่าจะมาเปิดขายแน่นอนนะครับผมนะเพราะว่าเขาก็ได้ขึ้นรูปนี้มาแล้วนะครับผมนี่จะมีกิจกรรมลดราคาสุดพิเศษของเป็น skin ของแอนเน็ตนั่นเองนะครับผมนะก็ Warrior Pass ก็ต้องมาลองลุ้นกันใหม่นะครับว่าจะเป็นอันไหนนะครับจะเป็น skin ของอิลูเมียกับอันเลนหรือเปล่านะครับที่เพื่อนๆรอคอยกันนะครับจะมาใน Warrior Pass หรือเปล่าตอนนี้ก็ต้องรออัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะโอเคก็กดรับไปก่อนแล้วกันนะครับปรับ โอเคนะครับผมนะต่อไปนะก็คือเป็นการรับ skin นั่นเองนะครับผมนะบอกเลยว่า skin นี้นะครับวันเดียวก็สามารถรับได้นะครับผมนะก็คือตรงนี้นะทุกคนเดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามาตรงนี้นะครับนี่เป็นแลก skin จากโหมดแชมเปี้ยนชิพนั่นเองนะครับผมนะก็คือ40 ตารางวัลของแชมเปี้ยนนะครับผมนะจะได้นี่เลยนะครับผมนะมีเป็นเปิดเพื่อเลือกรับเนาะกรอบโปรไฟล์แชมเปี้ยนชิพกันยายนหรือว่า skin ถาวร1ตัวนะครับผมนะ skin ตรงนี้นะครับผมนะก็จะมี skin ของคิกซี่นะครับผมนะโอเมนนะครับ skin ของเรนดอนแล้วก็ skin ของเทนนั่นเองนะครับผมนะนี่ก็คือจะสามารถมารับกันได้นั่นเองนะครับผมนะก็คือเดี๋ยวผมจะบอกเนาะว่าต้องทำไงถึงจะได้ตาไอรางวัลแชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็ถ้าเกิด20นะครับผมนะจะได้เป็นของรางกล่องของรางวัลเนาะในนี้นะครับก็จะมีเพชรแดงชิ้นส่วนฮีโร่ชิ้นส่วน skin โทรโขงแล้วก็บัตรเปลี่ยนชื่อนะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าได้1นะครับผมนะก็จะคือเป็นเพชร10นะครับแนะนำไว้ก่อนเลยแล้วกันนะครับผมนะใครที่อยากได้ skin นะครับผมนะเพื่อนๆห้ามแลกพวกตรงนี้ทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดแลกไปอ่ะตารางวัลตรงนี้มันจะหายไปนั่นเองนะครับแนะนำว่าให้เก็บจนครบ40เพื่อรับตรงนี้ก่อนนะครับเป็นตาอัญเชิญ skin ของแชมเปี้ยนชิพนะครับแล้วก็เกิดสมมติว่ามันเหลือหรือยังไงนะครับก็ค่อยมาแลกของรางวัลตามที่เพื่อนๆอยากได้นั่นเองนะครับผมนะโอเควิธีการรับนะครับบอกเลยว่าง่ายมากๆนะครับวันนี้นะครับผมนะจะมีโหมดแชมเปี้ยนชิพเข้ามานะครับผมนะวิธีการเข้าเดี๋ยวผมสอนเลยแล้วกันนะครับเผื่อบางคนเข้าไม่เป็นเนาะก็กดมาที่โหมดปกตินะครับผมนะกดมานะครับผมนะมันก็จะเจอคำว่านี่เห็นไหมแชมเปี้ยนชิพนะครับวันนี้นะครับผมนะจะเป็นวันแรกนะครับที่มีการแข่งขันเนาะแต่ว่าอีกเกมตรงเนี้ยมันจะเริ่มขึ้นตอน2ทุ่มนะครับและมีระยะเวลาจำกัดด้วยนะครับก็คือจะมีตั้งแต่2ทุ่มถึง4ทุ่มครึ่งในนี้นะครับก็คือชั่วโมง2ชั่วโมงครึ่งอ่ะมันจะเป็นเปิดโหมดนี้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่าเลย4ทุ่มครึ่งไปแล้วก็โหมดนี้ก็จะปิดลงนั่นเองนะครับก็ต้องรอวันต่อไปนั่นเองนะครับผมโหมดนี้นะครับผมนะก็จะแบ่งออกเป็น4วันนะครับก็คือมีวันนี้วันที่11นะครับแล้วก็วันที่18 25แล้วก็วันที่2กรกฎาคมนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการเข้าเนาะโหมดนี้นะครับผมนะของรางวัลเดี๋ยวผมจะขึ้นดูให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะก็จะเป็นตามนี้นั่นเองนะครับฉายาแชมเปี้ยนชิพทั้งหมด4รอบนะครับรับถ้วยแกนสยามเนาะอันนี้คือเราต้องชนะ4รอบนะครับผมนะวิธีการรับโทเค็นที่ผมบอกไว้นะครับผมนะก็คือ ตรงนี้เลยนะครับผมนะรูปแบบการแข่งนั่นเองนะครับการแข่งออกเป็นแบบ ban pick นะครับก็คล้ายๆโหมด rank นะทุกคนมีทั้งหมด 4 รอบในการแข่งขันนะครับผมนะแต่ละรอบจะมีทั้งหมด 3 เกมนะครับผมนะและเพื่อนๆฟังตัวนี้ดีๆนะครับผมนะก็คือหากผู้เล่นแพ้ในเกมใดเกมหนึ่งนะครับการแข่งขันของผู้เล่นคนนั้นดังกล่าวจะจบลงทันทีนะครับผมนะก็คือรอบหนึ่งใช่ไหมทุกคนมันมีทั้งหมด 3 เกมนั่นเองนะครับการที่เราจะได้ skin คือตั้งแต่วันแรกคือเราต้องชนะ 3 เกมติดนั่นเองนะครับผมนะก็คือเกม 1 ชนะเกม 2 ชนะเกม 3 ชนะอันนี้คือจะได้ 40 ตาอัญเชิญเลยนะครับผมนะ40 ตารางวัลของแชมเปี้ยนชิพนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าชนะ 2 เกมติดนะครับผมนะจะได้ 30 โทเค็นนั่นเองนะครับขอเรียกเป็นโทเค็นละกันเนาะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าชนะ 1 ตานะครับผมนะจะได้เป็น 20 โทเค็นนั่นเองนะครับส่วนคนที่แพ้นะครับผมนะผมมองว่าน่าจะได้ประมาณ 10 โทเค็นนะทุกคนเพราะว่าเหมือนกิจกรรมครั้งที่แล้วเนาะก็คือคนที่ไม่ชนะเลยก็จะได้ 10 โทเค็นเพราะว่ามีทั้งหมด 4 รอบเล่นเข้ามาเล่นหมดทุกวันเนี่ยก็คือจะได้อยู่แล้วนะครับผมนะก็คือ 40 ตาอัญเชิญเนาะถ้าเกิดสมมติว่าแพ้ครบทุกอันนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้เร็วแบบวันเดียวได้เลยก็ต้องชนะ 3 เกมติดนะครับผมนะก็เนี่ยสามารถจับทีมได้นะทุกคนไม่ใช่แบบว่าไปเล่นคนเดียวนะครับผมนะก็มี 2 คน 3 คนได้นะครับผมนะสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเพื่อนๆชนะติดกัน3รอบนะครับผมนะก็คือสมมุติว่ารอบหนึ่งอ่ะชนะนะครับผมนะ3เกมติดอ่ะมันก็จะได้ฉายาด้วยนะครับเหมือนผมก็เคยได้ฉายามาก็คืออันเนี้ยผมได้มาครั้งเดียวเนาะก็คือชนะรอบแรกนะครับผมนี้ได้รับ C1 Championship Single Crown นั่นเองนะครับก็คือผมชนะ 3 ตาติดรอบแรกรอบเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ชนะไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมี Double Crown นะครับรอบ 2 ชนะ 3 ตาติดก็เป็น Double Crown นะครับรอบ 3 ชนะ 3 ตาติดก็เป็น Triple Crown แต่เกิดสมมติว่าชนะ 4 รอบเลยนะครับจะได้เป็นเนอร์แกนสยามนั่นเองนะครับผมนะก็บอกเลยว่าเท่มากๆนะครับสำหรับตรงนี้นั่นเองเนาะ โอเคนะครับผมต่อไปเนาะก็คือเป็น skin ของไอดอลใหม่นะครับผมนะที่กำลังจะมีการอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับผมนะก็มีทั้งหมด 4 skin นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นฉากเปิดตัวให้ดูก่อนแล้วกันนะครับบอกเลยว่าสั้นๆ แต่ยิ่งใหญ่มากๆนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
You and I till the end. Don't need to pretend again and again. We'll stick together.
โอเคนะครับผมนะก็จะเป็นตามนี้นั่นเองนะครับผมนะสำหรับการเปิดตัวนั่นเองนะครับผมนะก็จะแบ่งออกเป็น 4 skin นะครับผมนะก็คือจะมี skin ของยีน่านะครับผมนะลิเลียนาเตียวเซียนแล้วก็เซนิเทียนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวขึ้นรูปเต็มๆให้ดูก็คือจะเป็น4สีตามนี้เลยนะทุกคนก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับผมแล้วก็ยังมีหลุด skin เข้ามาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนสำหรับตรงนี้นั่นเองนะครับผมนะก็จะมี skin ของไอชานะครับผมนะเพนนะครับโอเมนไบนะครับดีแลกแล้วก็อเลสเตอร์นั่นเองนะครับนะก็คือจะเข้ามาเร็วๆนี้แน่นอนนะครับอันนี้ก็คือผมจะมาอัปเดตคร่าวๆประมาณนี้ละกันนะครับผมนะก็บอกเลยว่าใครที่อยากได้ skin ไอดอลรอเลยครับผมน่าจะใกล้มาแล้วนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะใครดูคลิปจนจบบ้างก็คอมเมนต์ให้ผมชื่นใจด้วยนะครับผมเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้เนาะข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับผม GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get focus on yourself first.